ชุมทางดาวทอง
เอาละครับผมมาถึงการประกาศผลแล้วโหแต่ละกลุ่มที่ผ่านมานี่มันตื่นเต้นดูเดือดปวดหัวกรรมการมากเลยนะครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นก่อนจะประกาศผลเรามีกระเช้าของขวัญจากผลิตภัณฑ์ตาแม่ครัวตาฉลากทองและตาแม่ครัวฉลากทองมามอบให้ครับแบบ
ขออนุญาตมอบแบบไกลๆ
มี social distancing นะครับขอบพระคุณมากนะครับขอบคุณพี่โอและของคุณพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณเดี๋ยวเราส่งผลิตภัณฑ์ตาแม่ครัวตาฉลากทองและตาแม่ครัวฉลากทองไปให้คุณพ่อนะครับ
แล้วค่อยออนลอยมา
ครับผม
โอนลอย
ได้เลยครับผมเราต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนที่ทำให้เกิดการประกวดแบบออนไลน์แบบนี้นะครับขอขอบคุณบริษัท ที คิว เอ็ม Insurance Broker จำกัดครับ
ขอบคุณผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทองค่ะ
ขอขอบคุณยาบรรเทาอาการปวดเมื่อยชนิดแคปซูลจัดจำหน่ายโดยห้างหุ้นส่วนจำกัดห้างขายยาห้องยาเภสัชตราโบแดงครับ
ขอบคุณ L'Oreal Revitalift Nature Gift Black Coffee ค่ะ
และขอขอบคุณบริษัท เอส เอส เค Publishing จำกัดบริษัทลิขสิทธิ์เพลงไทยจำกัดนะครับผม
และขอบคุณสำหรับบริษัทนพพรโปรโมชั่นแอนด์พิกเจอร์ด้วยนะคะ อา โอ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากครับผมและสำหรับกลุ่มนี้ใครจะเข้ารอบไปดูกันครับ สำหรับกลุ่มสุดท้ายที่ผ่านเข้ารอบได้แก่ อีฟปรินดาทองกินที่เฉือนคะแนนไปด้วยเพลงคนดังลืมหลังควาย และคนสุดท้ายที่เข้ารอบไปคือวุ้นเส้นพรปวีที่รำเพลินเจริญใจของเธอทำคะแนนในวันนี้ได้คะแนนนำไปเธอทั้งสองคนต้องไปฟาดฟันกันต่อกับอีกสิบหกคนที่ไปรออยู่แล้วมีใครกันบ้างนั่นคือฟลุกสุพัฒน์เนยกันฤทัยแพรประภาดานิ้งสุพรรณษาโบจรันพันนิธิชยาใบตองพิมพ์วลันใบบัวสลุดาชินีจิรพัฒน์ยุ่งชัยวัฒน์แสนแสนคีรีอูนิคมต้นเทียนทิพย์อับสรนิวกนกกรดีบุชชุบกี้โชสิตาอาทิตย์หน้าสู่รอบสองของการประกวดแน่นแน่นเน้นเน้นอย่าพลาดเด็ดขาดและทางบ้านพร้อมกันหรือยังกับการออดิชั่นออนไลน์ไม่จำกัดรุ่นไม่ว่าคุณจะเป็นใครอายุเท่าไหร่ถ้าพร้อมแล้วส่งคลิปที่คุณมั่นใจว่าดีที่สุดของคุณเข้ามาทางเพจ เฟซบุ๊ก ชุมทางดาวทองหรือทาง ไลน์ แอดชุมทางเจ็ดหรือสแกน คิว อาร์ Code แล้ว add มาได้เลยกับซีซั่นใหม่ลูกทุ่งคลาสสิกที่เน้นเสียงร้องแบบคนจริงๆกับเพลงลูกทุ่งคลาสสิกแบบดั้งเดิมส่งกันเข้ามาได้แล้ว สนับสนุนโดยบริษัท ที คิว เอ็ม Insurance Broker จำกัด ผลิตภัณฑ์ตาแม่ครัวตาฉลากทองและตาแม่ครัวฉลากทอง ยาบรรเทาอาการปวดเมื่อยชนิดแคปซูลจัดจำหน่ายโดยห้างหุ้นส่วนจำกัดห้างขายยาห้องยาเภสัชตราโบแดง กระจกเคมีภัณฑ์ เอ จี ซี บริษัท เอส เอส เค Publishing จำกัดบริษัทลิขสิทธิ์เพลงไทยจำกัด
เราต้องตบมือเหมือนอยู่หลายคนตึงตึงตึงป้องป้องตึงตึงตึงพอแล้วพอแล้วหนูไม่เล่นอ่ะหนูไม่เล่นหนูไม่เล่น
ฮะ เอาละครับผมมาถึงรอบแจ็คพอตดาวทองนะครับเป็นรอบแจ็คพอตที่แชมป์เท่านั้นที่จะได้มาลุ้นเปิดแผ่นป้ายชิงทองคำมูลค่าสูงสุดถึง
หนึ่งล้านบาทบาทบาท
จากผลิตภัณฑ์ตาแม่ครัวตาฉลากทองและตาแม่ครัวฉลากทองโดยผู้ที่เป็นแชมป์จะต้องเลือกแผ่นป้ายมาวางเลือกมาวางแล้วเปิดแผ่นป้ายทายให้ถูกว่ามากกว่าหรือน้อยกว่าโดยไม่เจอเลขซ้ำไม่เจอโจ๊กเกอร์
ไม่เจอโจ๊กเกอร์ ค่ะ
ครบหมดทั้งสิบแผ่นป้ายเขาจะได้รับทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาท
หนึ่งล้านบา
แผ่นป้ายของเรามีอะไรกันบ้างครับพี่ปุ๋ยแผ่นแรกบริษัท
ท
ที คิว เอ็ม Insurance Broker
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ตาแม่ครัว
ครับผม
ผลิตภัณฑ์ตาฉลากทองผลิตภัณฑ์ตาแม่ครัวฉลากทอง Nature Gift Black Coffee L'Oreal Revitalift ผลิตภัณฑ์ตาแม่ครัวฉลากทองผลิตภัณฑ์ตาฉลากทองและผลิตภัณฑ์ตาแม่ครัว
นี่ อ่ะวันนี้เนี่ยเราได้พูดคุยกับคุณอาร์มชุติมา
น่ารักมากอ่ะ
พี่นกบริพันธ์ของดิฉัน
ครับ
อ่อนระทวยไปกองอยู่บนพื้นกันเลยทีเดียวเชียว
ถึงคืนนี้พี่นกน่าจะไปดูไลฟ์แล้วตอนคุณอามสามทุ่ม
สามทุ่มไงอ่านะ
อ่า น่าจะไปเหมาเสื้อคุณอามชุติมามาเป็นโหลอ่ะ
ใช่ไหมฝากคุณผู้ชมด้วยนะคะติดตามรายการของเราการประกวดร้องเพลงของเรายังคงดำเนินต่อไป
อืม ครับ ครับ
ไม่กลัวภัยโควิดอะไรใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าเราประกวดกันแบบออนไลน์
เราประกวดกันแบบออนไลน์ อ่า
นะอ่ะสำหรับสัปดาห์หน้าเราจะเริ่มประกวดในรอบสองกันแล้ว
ใช่วันนี้รอบแรกเรารู้แล้วว่าสามสิบหกคนที่เข้ารอบมาเป็นใครบ้างแล้วคัดเหลือสิบแปดคนแล้วสิบแปดคนนี้จะเข้าสู่รอบที่สองจะเข้มข้นเจ้มจนขนาดไหน
ใช่ไหมฮะ อืม นะแต่ที่แน่ๆวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะคุณผู้ชมพบกันใหม่นะคะในรายการวาไรตี้ลูกทุ่งมาตรฐานทางช่อง
ครับ
เจ็ด เอช ดี กด
กดสามห้า
ในรายการ
ชุมทางดาวทอง
เย้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ